เดี๋ยวจะมีคลิป Black Widow มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้คือเหมือนแค่ลองเอามา test ตามสภาพเท่าที่มีก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้ one time ลั่น ผมใส่เป็นเกียร์แดง Brilliant one time สองร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่าเป็นโจมตีป้องกัน เพราะงั้นเนี่ยมันก็ ดี เรียกว่าไงเดียดีต่างจากเกียร์แดงธรรมดาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโจมตีป้องกันแทบไม่ส่งผลเลย โอเค เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือ one time ไม่ลั่น โอ้ โอ้แม่งมี damage over time ด้วย คือตอนแรกผมคิดว่า one time ลั่นอะ damage มันก็ยังแรงอยู่แล้วนะ คือถ้าเกิดสอง combo จบได้เนี่ยก็ก็เจ๋งแล้วนะ แต่อันนี้คือ ถ้าเกิดคุม one time ดีๆเนี่ยมันแรงมากนะครับตัวนี้ อืม แล้วถ้าเกิดมี beatdown เนี่ยแรงกว่านี้อีกนะ เพราะอย่างที่ผมบอก ถึงเป็นเกียร์แดง Brilliant มี one time สองร้อยสี่สิบอะแต่ว่าข้างบนเป็นโจมตีป้องกันอะผมว่าถ้าเกิดเอาไปตีบอสแล้วนะ เกียร์แดง Mighty ที่เป็น beatdown ห้าเปอร์เซ็นต์ข้างบนอะถึงจะเป็น one time สองร้อยสี่สิบอะยังดีกว่าเลยนะครับ เพราะงั้น อันนี้ก็ ไม่ได้สุดมากแล้วกัน แล้วก็มีช็อตที่ one time ลั่นหลายรอบอยู่ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าถ้าเกิดอยากจะเอาไปเล่น พี วี อี เนี่ย แนะนำเป็นเกียร์ม่วงน่าจะครอบคลุมมากกว่า มันจะเล่นง่ายกว่ามากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ skill tier สามเนี่ยมันจะ มีอิสระกว่ามากๆ เพราะว่า one time มัน ค่อนข้างที่จะน่าหงุดหงิดในการเล่นนะมันต้องคอยระวังตลอดเลยว่า one time จะลั่นหรือเปล่า แต่ว่ามันเล่น one time ได้นะ เล่น one time ได้ดีเลยนะครับผม skill tier สี่ของนางอะเหมือนกับตัวของ Spider Gwen เลย ก็คือจะมีเพิ่มโจมตีเพิ่ม damage แล้วก็สามารถหลบได้สูงสุดถึง สามสิบฮิตก็คือ สามสิบฮิตเราจะไม่โดน damage อะไรเลยนะครับ เพราะงั้นมันก็จะช่วยมากๆในตัวของ พี วี พี มันก็ช่วยแค่ใน พี วี พี แหละนะครับ แล้วก็เขาเอาตัวของ ลดความเสียหายที่ได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแยกออกมานะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องติดหลบหลีกแล้ว เพื่อที่จะได้ไอตัวของไม่สนความเสียหายตรงนั้นนะครับ หรือว่าไอตัว damage reduction เพราะงั้นเนี่ย Black Widow ก็จะอึดขึ้นนะครับ มีความ พึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น collection เกียร์ผมให้ดูแล้วนะว่าเป็นเกียร์แดง Brilliant นะครับผม แต่ว่าปัญหาของมันก็คือ Agent Venom ใน พี วี พี เท่าที่ผมเจอมานะ ถ้าเกิดคุณไม่มี Agent Venom เนี่ย Black Widow ถ้าเกิดคุณจะมาปั้นลง พี วี พี เนี่ย ผมจะแนะนำเลยว่า <laughs> ไม่ไม่ควรปั้นนะครับ คือ พี วี อี อ่ะเล่นได้ชิวๆ ถ้าเกิดจะเอาไปลงบอสที่ต้องการ tier สี่อ่ะ sup มันอาจจะจำกัดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่น พี วี พี แล้วคุณไม่สามารถหา Agent Venom พร้อมกับ Artifact ได้เนี่ย performance ของนางหรือว่าความสามารถของนางใน พี วี พี อ่ะมันจะ drop หรือว่าแตกต่าง จากตอนมี Agent Venom มากๆ ถ้าเกิดคุณไม่มีนะ เพราะว่ามันทั้ง boost damage นะครับ แล้วก็ทั้งเพิ่มความอึดให้กับ Black Widow เดี๋ยวลองไปดูอะไรแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยผมยังใส่เป็นเกียร์แดง Brilliant อยู่นะ ซึ่งไม่มี option ป้องกันตัวเองเลยนะครับ มีแค่ one time สองร้อยสี่สิบ เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะเป็น เครื่องการันตีความเก่งของ Black Widow ไม่ได้ แต่ว่าผมก็แค่อยากเอามา test ให้ดูว่าถึงยังเป็นเกียร์แดงอยู่เนี่ย มันก็เรียกได้ว่าใช้ได้เลยนะ แล้วก็อันนี้มี Agent Venom นะครับ กับตัวของ Colossus ซึ่ง Black Widow เนี่ยมันจะมีลบ debuff เจ็ด วิตอนที่เราติดหลบหลีก ซึ่งด้วยความที่ Black Widow มันหลบหลีกเยอะก็จริง แต่ว่ามันไม่ค่อยพึ่งพาได้ขนาดนั้นนะคือบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดผมเลยคิดว่า มี lead ลบ debuff อยู่กับตัวจะดีกว่า ที่จะต้องมาพึ่งไอ้ passive ตรงนั้นที่มันจะติดหรือไม่ติดเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้น่าก็จะ อืมแพ้สะท้อน ถ้าเกิดเป็นเกียร์ที่มีทั้ง offensive แล้วก็ defensive ability เนี่ย น่าจะเจ๋งกว่านี้ อันนี้คือเป็นเกียร์แดงอะ่ะ ก็คือเอาเกียร์ PVE มาลง PVP อ่ะ อย่าอย่าคาดหวังเยอะเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ test เกียร์ PVP อีกทีหนึ่งว่าจะลอง test เกียร์ Brilliant Greed กับเกียร์ Brilliant Conquest นะครับ เดี๋ยวจะมาในคลิปหน้าผมเติมแพ็คถอดเกียร์รอไว้ละ น่าจะได้ทำพร้อมบักกี้กับตัวละครใหม่ที่จะมากลางเดือนนะครับ เห็นไหมมันไม่แย่เลยนะ นี่คือเกียร์แดงนะครับผม แต่ว่าประเด็นคือ ถ้าเกิดตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่มี Agent Venom อะความสามารถของมันจะ drop ลงทันทีเลยนะครับ เมื่อกี้คือมันยังพอถูไถกันนาวถูไถกับ Silver Surfer กับ Sentry ได้ Sentry นี่คือตบเละเป็นขี้เลยนะครับ แต่ว่ามาดูซิว่าถ้าเกิดเราไม่มี Agent Venom อ่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือผมเอา Lead Echo ใส่นะครับ เพื่อที่จะมีลบ debuff กับโจมตีป้องกันนะ แล้วก็ตัวของ Agent Venom แล้วก็ตัวของ Echo เนี่ยไม่ได้มีเกียร์ sup Mighty ที่ได้รับ Pierce Damage เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าตัวของ Colossus มี เพราะงั้นเนี่ยทีมนี้ก็จะไม่มีเกียร์ sup เลยนะ แต่ว่าทีมของ Colossus มีนะครับทำได้ดีมากๆนะ ขนาดมี skill support ที่น้อยกว่า เพราะว่าพูดตามตรงว่าทีมของ Echo กับทีมของ Colossus Agent Venom เนี่ย ทีมของ Echo มันด้อยกว่านะครับ รอบนี้เอา Agent Venom ออก แต่ยังเป็นทีมเดิมนะ ยังสู้กับศัตรูทีมเดิมเลย ลองดูเองแล้วกันว่าความต่างของมันอ่ะ มันต่างขนาดไหน เอาแค่ในเรื่องของความอึดก่อนอ่ะ ดูดิ Echo ไม่ตาย เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้พูดเร็วเกินไป อันนี้คือทีมเดิมของเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนแค่ทีมนะครับ คือ lead ยังเป็น lead Echo เพียงแค่ sup เนี่ย เปลี่ยนระหว่าง Agent Venom กับตัวของ Colossus สลับกัน โอเค ลองทีมเดิมนะ แต่ลองอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่า สมมติฐานผมใช่จริงๆ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีแบบ bug หรือว่าอะไรก็แบบ เอ ไอ กด skill มั่วอะไรเงี้ย เพราะงั้นผมจะลงอีกสักสองรอบดูว่าจะเป็นยังไง Agent Venom ชนะนะทีมนี้คู่แข่งคนเดิมเลยนะครับศัตรูคนเดิมเลย แต่พอเปลี่ยนเอา Agent Venom ออกเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ายับนะครับแล้วคือผมลองสองรอบก็ยับสองรอบอะแต่นะครับจากที่ลองคร่าวๆใน PVP เนี่ยผมว่าตัวละครมี potential มากๆนะคือเป็นแบบ rank B บวก rank C บวกได้เลยอะดูจะเป็นตัวละครที่สามารถเอามาเล่น PVP จริงจังได้เลยนะครับแต่ว่ามันก็คงมีบทบาทแค่ใน เอ ซี แล้วก็ใน Auto Battle แหละแต่ว่า ต้องมีนะครับ ย้ำเลยว่าต้องมี Agent Venom แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนจะมองแหละ เพราะว่าแล้วแต่คนจะบริหารด้วย บางทีคนเขาอยากจะเอา Agent Venom ไปคู่กับ Knull ไปคู่กับ Spider-Man หรือว่า Silver Surfer อาจจะไม่ได้เหลือที่ให้กับ Black Widow เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องบริหารทีม เอ ซี ของคุณดีๆว่าคุณจะจัด Black Widow ไว้อยู่กับทีมไหน แต่ถ้าเกิดเป็น Auto Battle เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา เพราะมันเอาลงได้ทีละ ห้า คนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวในส่วนของ พี วี พี เพิ่มแน่นอนนะครับ จะใส่เป็นเกียร์ พี วี พี จริงจังเลย แต่ว่ารอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้มาลองใน พี วี อี ยังเป็นเกียร์แดงเหมือนเดิมนะครับ support ก็เป็น sup ทั่วไปไม่ได้มีเกียร์ sup Knull ด่าน เก้าสิบเก้า ซึ่งด้วยความที่ว่าตัวละครมันอะ skill tier สามของมันอะแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็น skill สะสมความเสียหาย แล้วมันมันแรงมาก คือมันสะสมแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังแรงมากอยู่ดี ซึ่งพูดตามตรงว่าตอนผม test ครั้งแรกๆเนี่ยผมไม่ได้เห็นความต่างของสองยูนิฟอร์มนี้เท่าไหร่นะครับ ถึงมันจะต่างกันเกือบๆสามปีเลยปะอืม นะครับ ผมแทบจะไม่ได้เห็นความต่างเลย เพราะว่า skill tier สามของมันเนี่ย มัน overshadow skill หรือว่า damage skill อื่นหมดเลยนะครับ แต่พอผมลองเอามา test ระหว่าง skill หนึ่งถึงห้าเนี่ยสองยูนิฟอร์มเทียบกันนะทำให้เห็นชัดเลยว่า โอเค skill tier สามมันทำมาดีทำมาแรงอยู่แล้ว แต่ความต่างของมันอยู่ที่ skill หนึ่งถึงห้าจริงๆนะครับ ลองดูแล้วกัน อันนี้เนี่ยผมจะใช้แค่ skill หนึ่งถึงห้าในการตีบอสนะ ไม่กด skill tier สามเลยนะครับ เดี๋ยวดู damage แล้วกันว่า damage ที่ออกมาจะต่างกันขนาดไหน ผมจะกดแค่สอง combo นะ แล้วก็สองรอบนี้ one time ไม่ลั่นทั้งสองรอบเลยนะครับ one time มันกดไม่ยากนะ มันแค่ต้องใช้ skill ห้ารอให้เห็นแมงมุมออกมาแล้วก็สามตัดทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็สี่อืม แต่ถ้าเกิดเราใส่เป็นเกียร์ม่วงเนี่ย เราจะสามารถกด skill ได้อย่างมั่นใจกว่าเยอะเลยนะครับ เราสามารถกดแบบ delay skill tier สามเพื่อจะตัดไปลง skill สี่ก็ได้ เพราะ skill สี่มี one time มาให้ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นเป็นเกียร์แดงเนี่ย มันแทบจะต้องลง one time skill tier สามเลยนะครับอืมมันเลือกมากไม่ได้ แต่ว่าถ้าใส่เป็นเกียร์ม่วงเนี่ย เราจะสามารถออกแบบ combo ของ skill ได้หลากหลายกว่าที่มันกำหนดมาให้นะครับ โอเค อืม เห็นปะพอเป็น combo skill หนึ่งถึงห้าเปล่าๆเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่า damage มันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เยอะหรอกสำหรับคนอื่น แต่ว่ามันด่าน เก้าสิบเก้า และผมก็เดาไว้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า buff ในด้านของ พี วี อี ของ Black Widow เนี่ย ชุดเก่ากับชุดใหม่ มันแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าความแรงหรือว่า damage ถ้าเกิด based on จากที่ผมอ่านใน patch note เนี่ย buff ที่มันให้มาเนี่ย มันก็คงจะแรงขึ้นแค่แบบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์อะภาพรวมนะครับ แต่หลักๆเลยที่ Black Widow มันแรงขึ้นในชุดนี้สำหรับ พี วี อี เนี่ย ผมว่ามันมาจากแอนิเมชันที่มีแอนิเมชันยาวนานมากขึ้น มี damage มากขึ้นฮิตมากขึ้น แล้วก็รุนแรงมากขึ้นนะครับ อืม เพราะว่ามันก็เหมือน Wolverine เลยอะ Wolverine ชุดเก่าที่เป็น The Death of Wolverine กับชุดจากหนังเนี่ย buff มันแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ buff ของ Wolverine เนี่ยมันดีขึ้นแค่ในด้านของ พี วี พี นะครับ แต่กลายเป็นว่าชุดจากหนังเนี่ย ถึงแม้ว่า buff PvE มันแทบจะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงมาเลยจากชุด Death of Wolverine นะครับ มันยังเก่งกว่ามาก เพราะว่าแอนิเมชันมันตัดได้แอนิเมชันมันมี damage มากขึ้น มีฮิตเยอะขึ้น มีแอนิเมชันที่แบบระเบิดตุ้มตามเยอะกว่าชุดเก่านึกออกไหมไอ้ factor ตรงนี้มันส่งผลนะครับ ผมก็เลยคิดว่าในด้านของ PvE เนี่ย ถ้าเกิดจะให้สรุปจากคลิปนี้นะ มันเก่งขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าคนอ่ะยังสามารถเอาตัวละครนี้ไปเล่นใน PvE ได้ แล้วก็ยังสามารถเอามาเล่นใน PvP ได้ มันก็แล้วแต่ของที่คุณจะบิวนะครับ แต่ว่าก็แนะนำให้เล่นเป็นสายใดสายหนึ่งไปเถอะ ถ้าเกิดเป็นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะเอาไปเล่นใน PvE คุ้มกว่า เอาไปลงบอส เอามาใช้แทน Black Widow อะไรเงี้ย ไม่ใช่ Black Widow หรือใช้แทน Luna Snow ใน ABX ABL อะไรเงี้ย มันก็พอได้ ถ้าเกิดเป็นมือเก่าที่มีตัวละครลงบอสครบอยู่แล้ว มีแบบทีมลง ABX อะไรเงี้ยเหลือเฟือแล้วนะครับ ก็ปั้นไปเป็นสาย AC สาย Auto Battle เนี่ยก็น่าจะคุ้มกว่านะครับ ตอนที่ผมพากย์คลิปนี้อยู่เนี่ย ตัวของ Commander น่าจะลงคลิปไปแล้วนะครับ เขา test เกียร์สาย PvP หลายเกียร์อยู่ มันก็น่าจะเป็นอย่างที่ผมสมมติฐานไว้ตอนอ่าน Patch Note แหละ ก็คือตัวมันน่าจะเก่งขึ้นแหละใน PvE นะครับ น่าจะเอามาลงบอสลงคอนเทนต์ได้ดีมากขึ้น ดีมากกว่าชุดเก่านะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็น top meta PvE เท่ากับ Doctor Strange หรือ Jean Grey หรือแม้แต่ Ghost Rider หรือว่าแม้แต่ตัวของ Falcon ผมยังคิดว่าตัวของ Falcon นะลงบอสได้ดีกว่า Black Widow เลยนะครับ แต่ว่านั่นแหละสำหรับผมนะ ผมมองว่า Black Widow เนี่ยเป็นตัวละครไฮบริดอย่างแท้จริง เพราะว่าขนาดเอาเกียร์แดงที่ไม่ใช่เกียร์ PvP เนี่ย ไปลงเมื่อกี้ยังตบตัวละคร top tier top meta ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใส่เป็นเกียร์ Conquest หรือว่าเกียร์เอ่อ ซี ที พี of Greed เนี่ย จะดีจะเก่งขึ้นกว่านี้ขนาดไหนนะครับ อืมเพราะงั้นเนี่ย ถ้าเกิดให้ผมสรุปนะ กูพูดสรุปกี่รอบแล้วเนี่ย แต่ว่านั่นแหละ priority ของมันเนี่ย หรือว่างานหลักๆของมันที่มันโดดเด่น ก็น่าจะเป็น PvP แหละ แต่ว่ามันก็ลง PvE ได้ดีในระดับหนึ่ง มันก็แล้วแต่คนจะเอาไปเล่น ผมว่ามันเป็นเหมือน Wolverine ไม่ใช่สิ แม่งคือ Wolverine เลย คือชุดเก่าไม่แย่มาก แต่ก็ไม่สุดทั้งสองสาย แต่พอเป็นชุดใหม่เนี่ย เด่น PvP มากกว่า PvE เล่นได้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้เจ๋งขนาดนั้น เดี๋ยวคลิปหน้ามาลองกันนะครับ ว่าเกียร์ ซี ที พี แต่ละ ซี ที พี เนี่ยใน PvP Black Widow จะเก่งต่างกันขนาดไหน เพราะว่าผมบอกเลยว่าตัวละครนี้เนี่ยมี potential แล้วก็มีอนาคตที่ดูดีมากๆในทีเดียวเลยนะครับใน meta ของเรา เอ้ยผมลืมพูดเรื่องของ Striker นะครับ ซึ่งสกิล Striker ของชุดเอ่อ Symbiote Suit เนี่ยมันย้ายมาเป็นสกิลสี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นชุดเก่าเนี่ยจะเป็นสกิลสาม ซึ่งนะครับ การทำ damage ของชุดนี้เนี่ยเทียบกับชุดเก่าชุดเก่าดีกว่านะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ Black Widow เป็น Striker ใน ABX ซึ่งน่าจะมีไม่เยอะนะครับที่ใช้ Black Widow เป็น Striker เขาน่าจะใช้ Ghost Rider กันซะมากกว่า เพราะว่า Black Widow เนี่ยมันบังคับหรือว่าถ้าเกิดคุณไม่มีเกียร์แดง Brilliant สองร้อยสี่สิบ one time ข้างล่างเนี่ยไปใช้ Ghost Rider จะดีกว่านะครับ แต่ว่าเผื่อใครอยากรู้หรือว่าเผื่อใครใช้ Black Widow เป็น Striker ใน ABX แบบได้เกียร์แดง Brilliant มาเหลือๆเนี่ยชุดใหม่ แย่กว่าชุดเก่านะครับ เพราะว่าในเรื่องของ damage ต่อหนึ่ง skill เนี่ยชุดเก่าทำได้ดีกว่ามากๆนะครับ ดูจาก damage ก็น่าจะตอบคำถามของเราได้แล้วเนาะว่าชุดไหนดีกว่ากัน